เรื่องนี้กันหน่อยนะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับเขาเดินหน้าเต็มกำลังเลยครับเป็นการยกระดับ Soft Power ด้วยเศรษฐกิจเชื่อมโยง 5F มีอะไรบ้างครับมีทั้งมวยไทยอาหารไทยสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์ผ้าไทยประเพณีไทยเป็นการสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวครับ นี่ฮะคุณผู้ชมครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ครับได้จับมือสมาพันธ์ SME ไทยจังหวัดเชียงใหม่ มีการจัดโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจและการส่งเสริมการท่องเที่ยวงานเทศกาลเชียงใหม่เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์เชียงใหม่ Creative Economy Festival 2023 ครับต่อเนื่อง เน้นยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์เชียงใหม่ Soft Power ด้วย 5F ครับเชื่อมโยงกับโครงการล้านนาสร้างสรรค์ภายใต้ยุทธศาสตร์ของระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือเพื่อสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจชุมชนครับ
โดยนางวิภาวรรณ วรพุทธิพงศ์นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่บอกแบบนี้ครับว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ให้ความสำคัญกับนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับจึงจัดงานเทศกาลเชียงใหม่เมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ภายในงานจัดแสดงนวัตกรรมและจำหน่ายสินค้าลานนาเอ็กซ์โป 2023 นี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 แล้วนะครับก็จัดกันไปจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนี้โดยปีนี้ยกระดับเศรษฐกิจสร้างสรรค์เชียงใหม่ด้วย Soft Power 5F ครับก็ประกอบด้วย food ก็คืออาหารไทยฟิล์มก็คือภาพยนตร์และก็วิดีทัศน์ แฟชั่นก็คือผ้าไทยและการออกแบบนะครับ
ครับ
fighting ก็คือมวยไทยและศิลปะการป้องกันตัวส่วนอันสุดท้ายก็คือ festival ครับก็คือเทศกาลประเพณีไทยเขาบอกว่าทั้งหมดนี้นะจะมาช่วยยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเมืองเชียงใหม่ได้ในอนาคตด้วยนะครับ
ครับแต่ละเรื่องนี่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะฮะโดยเฉพาะนี่ฮะมวยไทยเนี่ยฝรั่งชื่นชอบมาก
มวยไทยนะ ใช่แล้วนะครับ
บางคนเนี่ยมาอยู่เชียงใหม่ถึงขั้นไปลงคอร์สเรียนเลย
ใช่
นะโด่งดังนะ
ต้องบอกว่าเป็นทั้งการป้องกันตัวแล้วก็เป็นการออกกำลังกายที่
ใช่
หลายๆคนสนใจนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ยิมมวยไทยที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเขาไม่ได้สอนแค่มวยไทยอย่างเดียวนะเขามีคอร์สที่เกี่ยวข้องกับการลดน้ำหนักแล้วก็การฟิตหุ่นด้วยก็น่าสนใจนะครับใครสนใจไปเรียนกันได้นะ
ครับ ครับ ครับ